ต้องขออภัยจริงนะครับหนีกลับเลยอ่ะท่านกลับเลยนะเพราะท่านไม่ได้รางวัลท่านกลับเลย
งอนหรืองอนวะเนี่ยงอนเปล่า
โอ้โห ท่านไม่ได้งอนนะท่านเคืองครับ
แก
แกะเลยอ่ะแกะเลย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  เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่ามีอะไรบ้าง ครูว่าชุดชั้นในผู้หญิง ใครซื้อชุดชั้นในผู้หญิงมานี่เคืองกันตายเลย รู้ใจ นี่ตกลงท่านเคืองเราจริงใช่ไหม ใช่ไหม
อ่าท่านที่มอบออกมาก่อนท่านที่มอบออกมาก่อน อ่าท่านพนาว่าไง
เหลือที่สองด้ามเดียวผมว่า
อ่าท่านท่านที่มอบออกมาก่อนก็ได้ อะไรอะอะไรอะ เอาให้ให้ท่านพนาให้ให้ท่านพนาเลย
ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะฮะสี่ชั้นแล้วนะครับยังไม่จบ
เอาให้ท่านพนา
เฮ้ย
แกะแกะเลยแกะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ทีมนี้เขาจะเป็นแชมป์นะครับปีนี้
แชมป์ครับแชมป์นะผมก็เด็กลิเวอร์พูลครับ แชมป์แชมป์
มีอีกทีมหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะได้แชมป์นะครับแต่ดูท่าแล้วน่าจะเป็นแชมเปี้ยนชิพครับ
ขออวยพรให้ทั้งสองท่านนะครับตกชั้นนะครับ
โอ้ย เป็นไงครับชอบไหมไหนท่านพนากล่าวอะไรหน่อยกล่าวอะไรหน่อยเนาะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ มันมีความที่ ตื้นตันใจนะครับตื้นตันนะครับ ความความตื้นตันทุกท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าท่านฟังดีๆจะได้ยินว่าเสียงผมจะไม่เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือความตื้นตันนะครับก็ ครับผม ปกติผมจะเป็นคนที่งอแงนะครับจะมีใครรับไปเลี้ยงสักคนไหมครับ ครับขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่านประธานนะครับขอบพระคุณท่าน
ผมว่าที่สถาบันมีสี่คนที่เล็งท่านไว้
ที่มีส่วนทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานนะครับท่านหมายถึงท่านประธานรุ่นนะครับแล้วก็ท่านประธาน อ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกทุกท่านด้วยนะครับก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่อบอุ่นมากนะครับ ครับ รุ่นเจ็ดผ่านมาผมก็พูดแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ ไม่จริงนะครับ ผมจะเป็นคนพูดอะไรที่จริงนะครับ และก็ตรงนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่ารักจริง
พูดคำไหนคำนั้น
ๆนะครับ
You are never walk alone. เหมือนอยู่กับผู้สูงวัยยังไงงั้นเลย
นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่มีความเมตตานะครับ มีความกรุณากับเด็กน้อยๆคนหนึ่งถึงแม้ว่ากางเกงจะใส่ไม่ได้แล้วก็ตามนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ ก็คิดว่าครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับท่าน
เราจะไม่ใช้คำว่าสุดท้าย
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับเผื่อมีโอกาสผมได้ไปเยี่ยมเยียน
เสียงเท่าใจยังไงเนาะ
ที่